สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง มาเว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดสุดใจเนาะพี่น้องเนาะขนมลาวแอดสุดใจว่าซั่นพี่น้องคะมื้อนี้แอดสุดใจบอกว่าเด่นหนึ่งกับสอง เจ็ดกับแปดเนาะเพิ่นจับมัดคู่ให้ค่ะพี่น้องคะแอดสุดใจจับมัดคู่ให้อยู่ที่อ่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปดว่าซั่นหากันยาเด้อขนมลาวแอดสุดใจเนาะไผมักแนวทางแอดสุดใจก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอยากเห็นคนถือเลขว่าซั่นพี่น้องคะขนมลาวมื้อนี้รูดเก้ากับศูนย์พะนาพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าเน้นศูนย์สามกับเก้าสามเนาะค่ะพี่น้องส่วนชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอส่วนมากยายไพก็จะบ่ได้อ่านให้เบิดชุดโตเด้อพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเฮ็ดอีหยังบ่ถูกอกถูกใจก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะเนาะ อยากให้ถูกใจเบิดทุกคนก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะแต่ว่ายายไพก็พยายามจะทำให้ถูกใจพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด กอยใจนะคะพี่น้องมาเบิ่งค่ะแอดกอยใจเพิ่นมี เด่นนะคะเด่นงวดนี้เด่นหกกับแปดนะคะอีกสูตรหนึ่งนะคะเด่นเจ็ดกับหกชนกันอยู่ที่หกนะคะพี่น้องคะแล้วบาทที่นี่พี่น้องคะสามตัวเพิ่นเนาะห้าสองแปด ห้าสองเก้าเนาะค่ะศูนย์ห้า ศูนย์แปด ห้าแปด สองห้า สองแปดและห้าเก้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดกอยใจนะคะพี่น้องไผมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยนะคะแอดกอยใจเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวิดนะคะแอดวิดกับเขาดีเด้พี่น้องไผมักแนวทางแอดวิดแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะแอดวิดบอกว่าเพิ่นมีปรับสูตรใหม่แล้วก็สูตรเดิมเนาะค่ะสูตรใหม่สองหก สองแปด หกแปด สองสาม หกสาม แปดสามเนาะค่ะมาเบิ่งสูตรเก่าเพิ่นบัดพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าสองหก สองแปด สองสอง หกแปดกะส้นกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสูตรเก่าสูตรใหม่ส้นกันคือเก่าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซินโคราชนะคะแอดซินโคราชบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นว่าสั่นพี่น้องค่ะมาเบิ่งเพิ่นเด่นตัวใดเนาะว่าสั่นเนาะเพิ่นเด่นวิ่งแปด แปดตัวเดียวว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นจับเพิ่นก็เลยจับให้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสี่แปดหก แปดสี่แปดหกว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอ่าแอดนาคิโนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนมากแอดนาคิโนยายไพก็จะลงแต่ขนมไทยเนาะมื้อนี้เอาขนมลาวมาให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะปัดทาพี่น้องสนใจนะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นสองกับสามก็เข้าดีอยู่เด้ล่ะแนวทางของแอดนาคิโนขนมลาวก็ได้เนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า สอง หนึ่ง สอง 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 หก สาม หนึ่ง สาม สอง และ สาม หกเนาะค่ะพี่น้องเอาพิจารณาได้นะคะมักก็ได้กระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อ่าเพื่อนบ้านสูตรเก่าค่ะว่าสั่นเพิ่นว่ามาเบิ่งงวดที่แล้วเข้าบ่พี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเข้าศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นเน้นเพิ่นอาจจะเน้นศูนย์สาม ศูนย์เก้าและสามเก้าเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้ามีเบิ้ลกับแปดแปดศูนย์ศูนย์สามสามเก้าเก้าสี่สี่พะสั่นพี่น้องค่ะเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่นสามกับห้าเนาะพี่น้องเนาะเด่นสามและห้าว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาเนาะอ่าแล้วก็ตัวรองหนึ่งกับเจ็ดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ขอบคุณมิสเตอร์บอลหลายๆเด้อเนาะ มิสเตอร์บอลมื้อนี้มาแตะหัวเว้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันหลายๆนะคะมื้อนี้มาแต่วันเลยนะคะแอดมิสเตอร์บอลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่นศูนย์กับสามเนาะค่ะห้าศูนย์สาม อ่าสองตัวคือศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางมิสเตอร์บอลนะคะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะมากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าเบิ่งมิสเตอร์บอลแล้วมาเบิ่งแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาวเนาะค่ะอาจารย์เสือคิมชากังลาวว่าจังไดพี่น้องค่ะ อ่าเด่นสองสูตรชนกันอยู่ที่เจ็ดแปดเก้าวาสันพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะไผมักแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาวเนาะค่ะพี่น้องจวดจาดฟาดบึมได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าบอกว่าขนมเล่ามือนี่ว่าสันเด่นเพิ่นว่ามีเด่นเพิ่นน่าจะเด่นแปดเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเห็นอ่าเพิ่นบอกว่าเก้าสาม แปดสอง แปดสาม หกแปดและสามสอง แปดสามสอง แปดหกสามเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอด อ่าไต้ฟ้ามื้อนี้แอดไต้ฟ้ามาแตะหัวเว้นเนาะพี่น้องเนาะเอาไผมักแนวทางแอดไต้ฟ้าก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ จวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแอดไต้ฟ้าแล้วมาเบิ่งสูตรนี้นะคะผู้ใดมักหูดว่าสันงวดที่แล้วเออสูตรนี้เข้าดีนะหนูหน้าค่ำเกี่ยวว่าสันพี่น้องคะ สูตรนี้เข้าดีจริงค่ะพี่น้องคะมื้อนี้หูดสามว่าสันมักสามหยังกระจวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดโนนานะคะ เออบ่รู้ว่าสุดเต็มเพิ่นมายังเนาะพี่น้องเนาะแอดโนนานะคะพี่น้องคะเนาะ มักกระจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเป็นของแนวทางยายไพเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วว่ามันยายไพหลุดติพี่น้องเนาะค่ะเนาะเอ่องวดนี้ยายไพได้เด่นเก้ากับเจ็ดนะคะสามตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดพานาพี่น้องค่ะเนาะสองตัวยายไพอยู่ที่จอไปที่อ่าศูนย์เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดเก้าสามเนาะค่ะ อ่าเด่นอยู่ที่เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่นเก่าก็เจ็ดนะคะมาเบิงว่ามือนี้สิมาบอสำหรับแนวทางของยายไพเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดไดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ็ดอ่าคนไทยหัวใจสิงนะคะคนไทยหัวใจสิงขนมล่ามือนี้งวดที่แล้วเพิ่นเข้าทั้งศูนย์เจ็ดทั้งศูนย์ หนึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะอามาตามต่อค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสองเจ็ดอ่าสองเก้าสองศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสามเจ็ดสามนะคะแล้วก็สองเจ็ดสองสามเก้าศูนย์เก้าศูนย์อ่าเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์สามนะคะสำหรับแนวทางเด่นศูนย์เก้าสามเนาะสำหรับแนวทางของคนไทยหัวใจสิงนะคะพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะมักกระจวดจาดฟาดเบิ่มตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักย่อมแดงว่าสั้นพี่น้องค่ะแอดมายมแดงบอกว่าขนมเล่ามือนี้เด่นอยู่ที่แปดกับเก้าว่าสั้นหกเก้าศูนย์เก้าเนาะค่ะแปดเก้าเนาะค่ะหกเก้าแปดเก้าสำหรับแนวทางของแอดมายมแดงนะคะพี่น้องค่ะมากระจวดจาดใดเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้องเนาะ แอดมายมแดงนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพวาสันพี่น้องค่ะสามตัวแอดไพเนาะค่ะพี่น้องแอดไพบอกว่าสามตัวงวดนี้เด่นอยู่ที่วาสันงวดที่แล้วเจ็ดศูนย์หนึ่งพนัตะวังงวดที่แล้วยายไพบ่มี บ่มีอันนั้นเด้อพี่น้อง บ่มี เอ่อ บ่มีสามตัวเนาะค่ะของแอดไพงวดที่แล้วยายไพบ่มีเด้อพี่น้อง เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแทนดีนะคะมาให้เต็มสติงเต็มสูตรเลยนะคะใบแรกศูนย์ห้าหกเนาะค่ะใบที่สองเก้า เก้าแปดเก้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะคะใบที่สามพี่น้องคะสองสี่สองห้าสองหกหนึ่งสี่หนึ่งห้าและหนึ่งหกถ้าเบิ่งอีกว่ามือแรกจะมีอีกบ่มีสามสูตรนะคะสำหรับแนวทางของแอดแทนดี้เนาะ ไผมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะแนวทางแอดแทนดี้นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนสุราษฎร์ว่าสั้นพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะพี่น้องคนสุราษฎร์เราให้อีหยังมาเนาะพี่น้องมือนี้นะคะคนสุราษฎร์บอกว่า เลขเด่น คนสุราษฎร์เด่นหกเนาะค่ะ เพิ่นมาจับมัดอีกสูตรหนึ่งหกเจ็ดหกแปดหกหกเจ็ดแปดนะคะแล้วก็จับมัดสามอาจารย์นะคะได้อยู่ที่หกสองสามว่าซ่านพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะ ชอบค่อยจัดขัดก็ผ่านนะคะพี่น้องเนาะยายไพ่กะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเอามาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักอาจารย์ท่านใดก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะ จวดจาดได้ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทาง สูตรนี้นะคะใบแรกพี่น้องคะสูตรใบแรกนี่ เพิ่นมีหลายสูตรเออสูตรไอใบแรกนี่ก็คือของงวดที่แล้วเนาะค่ะมาเบิ่งใบที่สองพี่น้องคะใบที่สองคือของงวดที่แล้วที่เพิ่นเข้าหนึ่งศูนย์เนาะ เพิ่นมีหนึ่งอ่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นสี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของแอดไพไพมาค่อยแคปหน้าจอเด้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้มาเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะคันบ่มักกะพานคันชอบค่อยจวดค่อยตามเด้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดไพค่ะใบที่สองใบนี้มาตาหนึ่งเจ็ดมาคูตรวจวาสันพี่น้องค่ะเอามาตามต่อค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้ามักตัวใดกับพิจารณาตามเพิ่นใดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดไพบรรเลงเลขนะคะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุลินนะคะมีชุดเต็มและก็ ชุดตัดนะคะพี่น้องค่ะมาเบิ้งชุดเต็มเพิ่นค่ะพี่น้องเออเบิ้งชุดตัดก็แล้วกันชุดเต็มพี่พี่น้องแคปหน้าจอเอาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า เอ่อเอา หนึ่งศูนย์สามเนาะค่ะแล้วก็ศูนย์สาม เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของแอดอ่าเพิ่นชื่อว่าอีหยังก็แอดบุลินเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอ่า วัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะมื้อนี้เด่นเพิ่นบอกว่าชุดเด่นหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สองสี่ อ่าหนึ่งสองสี่ศูนย์สี่สองและศูนย์สองกันศูนย์สองกับอ่าศูนย์ห้าว่าซั่นต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ว่าซั่นพี่น้องคะอ่า นักนักแปดหกเน้นเน้นแปดห้าเน้นแปดเก้าว่าซั่นเพิ่นบอกว่าแปดเจ็ดแปดสามแปดหนึ่งเป็นตัวรองเนาะค่ะเม็ดเดียวแปดว่าซั่นถ้าแปดก็ต้องแปดเก้าเนาะจับใส่ของยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะบุ้ยเตะเขาโกเจ้าของขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเว้าให้มันนัวหัวมวนบ่ต้องซีเรียสนะคะพี่น้องขาเนาะ ว่าไปตามสูตรแล้วเนาะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยตามเนาะค่ะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักล้วนเป็นแต่แนวทางเนาะต่อไปเลยจ้ามาปิดท้ายนะคะเอาเอาอีกสองอาจารย์ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาอีกอีกใบหนึ่งเนาะเพิ่นว่าว่าสูตรใหม่ตำลาวมื้อนี้สามหก สามแปด หกแปดอันนี้คือสองตัวเทิงเพิ่นหาหลักร้อยมาใส่พี่น้องคะเนาะหาหลักร้อยมาใส่เอาหลักร้อยแอดไพก็ได้เด้อพี่น้องแอดไพหลักร้อยเพิ่นมักแม่นเด้ เนาะไปเอาหลักร้อยแอดไพใบแรกที่ยายไพลงให้เนาะแอดไพเนาะพี่น้องเนาะหลักร้อยเนาะอันที่สามตัวเพิ่นเนาะค่ะ ลองลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเนาะอยากให้มีโชคอยากให้มันมานเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเอามาปิดท้ายสูตรนี้เนาะบานพี่น้องเนาะค่ะงวดที่แล้วเขาศูนย์เจ็ดเนาะงวดนี้เพิ่นมีสามตัวพร้อมได้พี่น้องเจ็ดสามหก เจ็ดสามเก้า หกอ่าสามหกเก้า สามหกเจ็ดเก้าเนาะสองตัวเจ็ดสามเจ็ดหกเก้าอ่า เจ็ดเก้าหกสามหกสามเก้าและหกเก้าวันศุกร์วันที่ห้าวาสันพี่น้องคะเอามากระจวดจาดตามเพิ่นใดเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางยายไพก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า